ประเทศพวกมึงแบบนี้มันช่างน่าเก็บจะไม่ยอมให้ทหารไทยและประเทศของข้าพเจ้าเจ็บระวังเอาไว้ประเทศพวกมึงมันจะเหลือแต่ซากเศษพวกมึงมันไม่มีสมองก็เลยทำได้แม้กระทั่งการฆ่าเด็กพวกมึงมันเหี้ยดูออกตั้งแต่วัฒนธรรมและก็การสืบสานถ้าเกิดพวกมึงเข้ามาก็พร้อมประเทศของกูมีกระสุนเป็นปึกหนาพวกมึงแม่งโคตรเหี้ยโคตรชั่วที่ไปยิงโรงพยาบาลเหมือนกับว่าพวกมึงไม่มีการศึกษา มีประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้ความไว้ใจก็คงจะไม่ฝาก พวกมึงตอแหลเรื่องคำสัญญาและคำที่ให้ปาก ผมไว้อาลัยให้กับคนไทยทุกคนที่จากไปแล้วรวมถึงคนที่ใกล้จาก และมีประโยคที่อยากฝากไว้คือไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบนะไม่ขาด ไม่มีใครชอบหรอกไอสัตว์สำหรับบุคคลประเภทนี้ เห็นนิสัยสันดานของพวกมึงเห็นแล้วแม่งโคตรทุเรศชิบ จะทำยังไงประเทศของพวกมึงให้ไม่ชิบหายลองใช้หัวสมองลองเล่นคิด ใครๆแม่งก็รับไม่ได้สำหรับความตอแหลของคนบางคนประเทศนี้ ตอนนี้สงบศึกมันเป็นเวลาทองเวลาเพชร แอบอยู่ได้ก็แอบไปเถอะไอสัตว์ระวังประเทศพวกกูจะตามเช็ค สงสารพ่อแม่ทุกคนที่ยังมีคราบน้ำตาเล็ดไอพวกนี้ตอแหลเลยตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จถ้าว่าความตอแหลของพวกมึงก็คงได้ถ้วย ถ้าเกิดมาขออะไรอ่ะนะกูขอไม่ช่วย แล้วพวกมึงอ่ะไอสัตว์ไม่ต้องมาขอให้ช่วย กูว่าจะแจกส้นตีนให้ไปแต่กูสงสารกูเลยแถมสมองให้ด้วย จี